เมื่องานหนักและหักโหม คุณไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี คุณตึงเครียดและอยากจะได้รับความช่วยเหลือจากใครสักคนในที่ทำงาน และคุณก็จำได้ว่าคุณมี Magic Talk Audio ไว้ในมือ คุณจึงเปิดมันขึ้นมาเพื่อฝึกประโยคขอร้องแบบสุภาพ บทที่ 62 ขอความช่วยเหลือแบบผู้ดีมีมารยาท Would you mind closing the door for me? Would you mind สามารถใช้ขอร้องแบบสุภาพมาก ๆ นะคะ Would you พูดติดกันเป็น would you would you would you mind บวกกริยาเติม ing แล้วสามารถขอร้องได้เลยค่ะ
Would you mind handing this to the boss? Would you mind?
เมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณจะขอร้องยังไงให้มีมารยาท คุณจึงอยากจะขอร้องแล้วขอร้องอีก
Would you mind getting me a cup of coffee? Would you mind closing the door for me?
คุณภูมิใจในตัวเองทุกครั้งที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมีมารยาทและสุภาพ คุณจึงอยากใช้ Would you mind Would you mind อีกเรื่อยๆ ค่ะสำหรับสาวๆที่อยากมั่นใจสื่อสารได้อย่างอิสรภาพ เป็นเจ้าของ Magic Talk Audio ได้แล้ววันนี้ที่ Line @englishsmile.